อ่ะมาดูโจทย์แบบนี้ กขคงจ เป็นจำนวนนับ ตั้งแต่1ถึง9ที่ไม่ซ้ำกัน มีเงื่อนไขดังนี้กขคเป็นเลขคู่ถ้าเขาพูดว่ากขคเป็นเลขคู่แปลว่างจก็ต้องเป็นเลขคี่จริงไหม กอไก่เท่ากับ4คอควายเด็กๆครับ เรามา list เลขคู่ก่อนเลขคู่2 4 6 8มีแค่นี้ เลขคี่1 3 5 7 9หนูดูดีๆนะ พี่ป๊อปขอเริ่มจากบรรทัดนี้นะครับเริ่มจากบรรทัดนี้ ก็คือเขาบอกว่ากเท่ากับ4คอควายกอไก่อ่ะคือ4คอควาย การที่ว่าจะเอา4คูณเลขบางตัว ตัวคอควายอ่ะต้องเป็นเลขน้อยๆเพราะนั้นคอควายสมมุติว่าน้อยสุดคือ2 4คูณ2ได้8โอเคได้8อันนี้เรารู้เลยกอไก่กับคอควายเป็นใคร เก็ตปะ เรารู้เลย นะครับ กอไก่คือno คอควายคือ2กอไก่คือ8ถูกไหมครับเพราะว่า4คูณ2ได้8มันรู้อยู่แล้วหนู4 4 16มันก็ไม่ได้นะครับอ่ะโอเครู้มา2ตัวละ ขอไข่มากกว่า5ครับเราบอกขอไข่เป็นเลขคู่เพราะฉะนั้นพอขอไข่มากกว่า5เราก็รู้อีกว่าขอไข่ต้องเป็น6โอเค ต่อไปนะ งองู น้อยกว่าคอควาย โอ้โหเด็กๆคอควายคือ2คอควายคือ2งองูมันต้องน้อยกว่าคอควายโอ้โหชัดเลยงองู1นะครับ ต่อไปจอจานคือคอบวกงอ คอ บวกงอ อันนี้อันสุดท้ายเป็น last จอจานเท่ากับคอควายคือ2งองูคือ1ก็ได้3ก็สอดคล้องกับที่เราตีความไว้เนอะว่า อ่ะโอเคเวลาได้ปุ๊บเป็นพี่ป๊อปเช็คอีกรอบหนึ่งดู กขอคอเลขคู่ก ขอคอเลขคู่งอจอเลขคี่งอจอเลขคี่โอเค กเท่ากับ4คอกอไก่เท่ากับ4โอเคถูก จอคือคอบวกงอ จอจานคือ3เท่ากับคอบวกงอโอ้ถูก ขอไข่มากกว่า5อ่ะขอไข่มากกว่า5จริง งองูน้อยกว่าคอควายงองูน้อยกว่าคอควายอ่ะจริงโอเคถูกหมด 100% โจทย์ถามเลขบวกลบกันจริงๆไม่ต้องไปซีเรียสได้เลขมาแล้วจบกอไก่8ขอไข่เท่าไหร่ 6คอควาย2ลบ งองู1จอจาน เท่าไหร่3ครับตัวนี้14 14บวก2 16ลบ1ลบ3ก็ลบ4ก็16ลบ4ก็12นะครับ ประมาณนี้เด็กๆโอเคนะแล้วมาเจอกันใหม่